มันอร่อยเหรอลูก ฮะ โอ้โห อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ อร่อยเหรอ ฮะ ฮะ อื้อหือ โอ้ นึกว่าอยู่คนเดียวตั้งนานทำไมมันไม่ร้องไห้ ที่แท้มันมีอะไรกินนี่เอง ไม่ยอมร้องไห้เลย ถ้ามีของกินนะ โอ้โห ลูก ลูก ลูกจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะครับ นะลูก โอ้ มามี มามีก็ลูกหิวนี่มามี โอ้โห ลูก น้ำลายไหล ว้าย ลูก ลูกมามี ลูกแม่มามีทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมกินจุขนาดนี้ เพิ่งกินนมไปทีนี้ เพิ่งกินนมไปเมื่อกี้นะ นนท์ นนท์ อ๋อ เกินไป พี่นนท์ เกินไป